สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับ อ่าเมื่อนี้แอดกับผ้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาอยู่กับคุณยายเฒ่าฝันแม่น นะครับซึ่งคุณยายเฒ่านี่ก็ฝัน ได้เลขถือต่อกันมาสองงวดแล้วเด้อครับพ่อพี่น้องครับงวดนี้แอดก็เลยได้มาตามตัวเลขฝากต้อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเดี๋ยวจังไหนเฮาก็สิไปเว้าไปจาไปฟังเบิ่งว่าคุณยายฝันจังไหนสำหรับงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกห้านี่ นะครับหรืองวดที่ผ่านมาคุณยายฝันจังไหนคือถืออ่าสองงวดติดมานี่นะครับแล้วงวดนี้คุณยายที่ฝันในลักษณะใดฉะนั้นแล้วพ่อพี่น้องให้ฟังเบิ่งให้ละเอียดนะครับฟังและให้จบแล้วก็มาวิเคราะห์ซอยกัน อ่าผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกกันนะครับจังใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อครับพ่อพี่น้องครับให้กำลังใจกันอ่าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่องอ่ามีตัวเลขแนวทางบ่ว่าที่จาก ค่ายใดสำนักใดนะครับ ที่ว่าดังที่ว่าแม่นนะฮะเอาที่ไป เกาะติดนะครับแล้วก็นำตัวเลขมาฝากตอนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี จังสี่เป็นประจำนะครับเอ้าจังไหนบ่เว้าหลายใหญ่ห่างบ่เสียเวลาครับมาฟังชัดๆจากปากคุณยายเฒ่าฝันแม่นนะครับว่างวดที่สามเนี่ยเพิ่นฝันว่าจังใดนะครับ ไปวิเคราะห์กันเอาเอง ไปฟังกันเอาเองผู้ใดได้ตัวใดก็ คอมเมนต์มาให้แนวทางซึ่งกันและกันแบ่งปันกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับตามแอดมาครับ
อันอัน อันฝันได้แต่กี้มีผู้มาบอก มาบอกว่าให้ซื้อ
เจ้อ
หนึ่งศูนย์มาบอกตั้งว่าสองคนก็บ่ซื้อดอก
อ่า บ่โอ้ย
บาดรุ่นนี่ก็มาฝันว่าได้ลูกน้อยผู้งามงามฮู้ฮู้ก็มาออกสิบเอ็ดโอ้สิบเก้าแม่นบ่
อ่า อ่าสิบเก้าสิบเก้า
เออก็นั่นล่ะ
อืม
บาดนี้มันบ่ฝันอีหยัง มันฝันว่า
อืม
คนมากินข้าวอยู่เฮียนหลายหลาย
เอ้าสร้างมาแต่บ่อนสิออกบ้านเลขที่บ่อีแม่
จักว่าแม่นผู้ใด บ่หูจักคนห่างหลาย
คนมากินข้าวอยู่เฮียนนี่หลายขนาด
มากินต้ม เออ หลายจนว่าอังเฮียน
งวดนี้แม่นว่างวดนี้บ่
เออ บาดนี้ เว้าความซื่อสู่ฟังเด้อ
ครับ
ครับ
บาดเฮ้ย เสียงจังมากินต้มใส่ข้วยหลายแท้
เอา
ว่าว่าให้เขา
เออเออ
อันข้วยผู้ใดตาย จะมาไปขอเขาเอาหลายแท้เขาว่า
เออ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 
เออ ซื้อตั้งว่าห้าร้อยมันก็ได้หลายสตัวเพราะว่าเขาว่า
โอ้เขาเจ้าเว้ากันน่ะ
เออเขาเจ้าบอกซื้อตั้งว่าห้าร้อยมันก็ได้หลายตัว
ซื้อตั้ง ห้าร้อยมันก็ได้หลายตัวที
เออ บาทนี้ก็เขาก็กินมวนหอมอยู่
อืม ครับ
ตัวก็บ่กินน้ำเขาดอก
ครับ
บาดนี้ก็มันมันก็สิบ่ถูกตัวบ่กินนำเขา
อืม
บาดนี้เพิ่นเลยซื้อเลขบ้าน
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่เท่าไหร่ฮะนี่แม่
นั่นห้าสอง
ไหนล่ะ
นั่นเดะนั่นนั่นห้าสิบสอง
นั่นหอยอยู่หมู่หก
ห้าสองหกตัวนั่นน่ะ
ฮะ
ห้าสองหมู่หกตัวนั่นน่ะ
หมู่หก
หมู่หกกับห้าสองหกแล้ว
เออผู้ลางคนก็ว่าหกห้าสอง
แม่หกห้าสองเนาะ
เออผู้ลางคนว่า
จับกันอยู่ได้นี่แหละ
เออเพิ่นก็เลยซื้อแม่ก็บ่รู้จักดอก
ครับผม
แม่ก็เว้าความซื่อสู่ฟัง
ครับ
แม่ก็บ่ได้ไปรู้จักว่าเลขว่าเบอร์อีหยังดอก
ครับผม
เออ
ปกตินี่อีแม่สันเจบ่ใช่บ่แม่นสันกินน่ะกินเจบ่
กินเจตลอด
กินแต่เจตลอดชีวิตที่ผ่านมานี่
กินเจ ตลอดชีวิตกินมาแล้วยี่สิบห้าปี
โอ
เดี๋ยวนี้ก็ยังกิ้นเจอยู่
กินอยู่แต่ผงให้ตาย
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้น่ะ
อายุได้เก้าสิบห้าปี
เบิ่งอายุเก้าสิบห้าด้วยเราเราบ่สมเก้าสิบห้าดิ
อืม
ถือว่าเรามองแล้วผิวพรรณเรายังยังหนุ่มเด้นี่ล่ะผลของการกินเจเป็นที่ล่ะเลขที่ออกตัวใดน้องวันนี้เนาะ
ครับ
จักแล้วแม่ก็บ่รู้จัก
วันที่ วันที่ออกอายุเราก็บ่จัก
แต่ว่ากินเจนี่ไปเฮ็ดเวียกได้แน่อยู่ดิเก้าสิบห้า
เอ้า
เล่าเสียหยากทวนๆอยู่ข้างวัดอยู่อันข้างศาลา
ปีนี่ ไปนาก็ไปเสียหญ้า
บ่เป็นเป็นบ่เมียบ่แม่
เมียอยู่คันนั่งก็พอเฮ็ดคันย่างไปมันขาอ่อน
โอ้ขาอ่อน
มันเอ็นอ่อนมันเอ็นเฒ่า
อืม
แม่ก็เลยบ่ถือสามันดอก
แต่ว่าคันที่มาเปรียบเทียบกับผู้เฒ่าอายุเก้าสิบห้ากับเปรียบเทียบกับเราเนี่ยถือว่าเราเบิ่งยังหนุ่มนี่
แม่นแม่น
หมู่เพิ่นไปบ่ได้จักคนดอก
อ่ามีแต่เก้าสิบห้านี่หมู่น่ะ
นี่ก็อาจจะเกิดจากผลของการกินเจเนาะ
อยู่ชิงนิ่งไปบ่ได้
บ่เอาสารพิษเข้าร่างกายหลายเด้
อืม
อันนี้
เป็นซั่น
แม่ไปได้แน่จักน้อยอยู่
โอ้ยคุณยาย
อืม
อย่าว่าอยู่คิงนิ่งไปบ่ได้ดอกคันเก้าสิบห้านะผู้อื่นเพิ่นสิบ่ไปอยู่วัดหมดแล้วบ่
เออกับ
<laughs> แต่ว่าคุณยายแข็งแรงอีหลี
อันอันผู้ย่างก็ย่างอยู่ตัวหมู่เดียวกันย่างอยู่ผู้
อืม โอ้
บ่
ยัง
หนึ่งอยู่ห่างไปทาง้ใดบ่ได้
โอ
ว่ายังยังอยู่บ่
ย่างอยู่ผู้หนึ่ง
ไอ้รุ่นเดียวกับ
อื
อยู่
อันคุณยายนี่บ่
ม
ย่างอยู่ผู้หนึ่งอยู่เพิ่นห่างไปทางใดบ่ได้
อืมอืมอืม ครับ
เพิ่นอยู่กับหมอง
อืมเพิ่นไป
อันโชคดีแม่เพิ่นย่างงงๆแงกๆได้อยู่
โอ้ยเปลี่ยนจังบุญเนาะแม่เนาะอย่าเศร้าเด้อสันเจเด้อ
กินอยู่ตลอดตายแล้วจังสิเซา
กินอยู่ตลอด
ยี่สิบห้าปี
เออตายแล้วก็สิเศร้า
ยี่สิบห้าปีบ่หน่อยนะ
ยี่สิบห้าปีถ้ากินมานี่
บ่
ยี่สิบห้าปีนี่
เจนี่ก็คือผลหมากรากไม้พวกผักพวกนางอ่างงานี่ล่ะติ
มีมีอาหารเจอยู่ต่างหากมีปลาอยู่ดิ
โอ้เฮาได้ไปซื้อกันมากินบ่
มีปลาเจ
ปลาเจปลาเจ
ปลาเจเขา
ปลาเจหมูเจไก่เจมีหมดดิ
เออมีหมด
บ่
เออ
มีหมดลูกชิ้นเจก็มีเป็ดเจก็มี
เออ
บ่ เอามีมีเบิด
มีหมด
ให้ว่าเขาเลียนแบบไอ้ไอ้สัตว์สัตว์สาราสิ่งไม่เฮากินเนี่ย
เออ
แต่ว่าเป็นอาหารเจ
เป็นอาหารกิน
มันแซ่บบ่ล่ะแม่
เอ้าก็พอกินอยู่นี่ล่ะคือกันล่ะกับเฮากินปูกินปลา
บ่ โอ
ผู้ซ่ากินสิว่าแซ่บกว่าปลามันมัน
้ เออ อืมอืม
บาดนี้ผู้กินมาโดนนี่ก็ ธรรมดาคือเฮากินปูกินปลาเปิดคือกันนั่นล่ะ
ธรรมดา อื
ครับ
ม เนาะ
แต่แต่ว่ากินแล้วก็ ก็ธรรมดาอยู่
ครับ
ก็บ่คิดว่าสิอยากกินซี้นบ่คิดว่าสิอยากกินปลา จักเม็ดดอกซื่อๆอยู่
อื ม
ว่าพื้นรสชาติมันคืออยู่ดิ
อัน
อืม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 
อันว่าเว้าเว้าเพิ่นผันถูกเลขก็ฝันถูกมาสองงวดเนาะ
เจ
ถือ
ครับ
สองงวดแล้วเนาะ
เออ
สองงวดที่ถือมานี่นี่งวดที่สามกันถืองวดนี้เป็นงวดที่สาม
เออนี่งวดที่สามมันแต่ว่ามันสิถูกบ่ถูกแล้ว
โอ้ยมันธรรมดาอันนั้นนะเฮาก็บ่ได้การันตีว่ามันสิถือบ่ถือ
เออ ของบ่ เฮาบ่ได้ไปหมุนเอาเนาะ
เบิดเท่านั้นแหม่ <laughs> อืม
<laughs> โอ้ย
อันทำอิฐ
จะเป็นเว้าดีเนาะ
อีแม่พะนาเข้ามา มานั่งลงนบ ข้อยสิถูกเลขบ่
อ่ะ
ถูกอยู่ดอกอีหล่าคันซื้อเลขสิบนำเพราะว่า
โอ้
ว่าให้เขาน่ะ
ครับ
เอ้า เขาก็เลยว่าได้เลขได้เบอร์ เขาก็ได้มาซื้อเขาก็ซื้อบ่ทัน
อืม
ปานว่าไปเอิ้นอิหยังอยู่กองสลากเขาก็ว่าซั่น
อืม ว่านไปอยู่กองสลากแต่เจ้าที่เขาเจ้าวางซั่นบ่
เออ บอกเขาเลขสิบตัวเดียว
อืม งวดนี้ว่าเพิ่นแม่มีเลขมากบ่บัด
ฮะ
มีเลขมากบ่งวดนี้
เมื่อบ่รู้จักเลขบ่มีผู้มาบอก
มีแต่ฝัน
เออ อัน อันฝันก็ฝันว่าเขามาบอกนี่ล่ะ
โอ้
เลขสิบก็ได้
โอ้ย่ำย่ำถือกนะย่ำถือกฝันว่าเขามาบอกแต่ว่างวดนี้บ่ได้ฝันมาบอก
เออ
เออฝันว่าแต่มีคนมากินข้าวกินน้ำอยู่นี่
เออ
อยู่เฮียนเต็ม
เออ มากินหลาย
มันสิเป็นเลขบ่ซั่นงวดนี้
จักแล้ว
ซื้อพร้อมดีไปซื้อใส่ถ้วยมาห้าร้อย
ฮะ โอ้บ่แม่นเขาเจ้าเว้ากันอันนั้น
เออนั่นเขาจะเว้ากันเออ
เขาเจ้า เขาเจ้าบอกว่าเฮ้ยเสือมาเอามาหลายแท้ไป
อืม
อืม
ขอของผู้ใดมา เฮ้ย ก็หลายเห็นตัวซื้อตั้งว่าห้าร้อยว่า
นะอันนี้คือใน
อื
เขาว่า
ความฝัน
ม ห้าศูนย์แล้วแม่เอ้ย
โอ้ยอันนี้แม่ก็บ่ฮู้คือกันเด้อ
เออเออ
อายุอายุคุณยาย
อืม
ฮะ
เก้าสิบห้า
อายุเก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า
อายุเก้าสิบห้า
เก้าเก้าสิบห้าปี
อ่าแต่ว่าทั้งไปซื้อใส่ข้วยมานี่ใส่ข้วยมาแบ่งคนกินเนี่ย
เขาเขาให้กินเอง
ห้าร้อย
อืม
อ่า
เขาว่ากินเหิบเหิบอยู่
อ่าเขาแบ่งเขาเขาซื้อมาเองกินเอง
เออ
จักแม่นผู้ใด
จักแม่นไผ
เต็มเฮียน
รู้จักผู้เดียวแต่ว่าแม่
โอ
แม่มากินเห็นเห็นผู้เฒ่าผู้เดียว
้ อืม
มื้อนั้นมีแต่คนหนุ่มจังซี่ล่ะ
โอ
ยบ้ยบเสียงกินเทิงฟ้อนเทิงรำเทิง
ทั้งกินนะทั้งฟ้อน
เออม่วนหมอยู่
มันสิบอกเลขถืออีกบอกว่าเลขสิออกอายุอีแม่บ่มัน
โอ้ยแม่บ่รู้จักเด้อแล้วแต่ลูกเต้าสิว่าเอา
อืม มักตัวใดก็ซื้อรถเนาะแม่
เออ
เออ
อันผู้ลางคนเพิ่นก็ซื้อเลขห้าสองนี่เลขบ้านนี่ล่ะ
โอ้มีคนซื้อนำอยู่เลขสองห้าสองก็คือบ้านเลขที่
เออ
บ้านเลขที่ห้าสิบสองหมู่หก
เออ
เออมันเปลี่ยนสิตัวแม่ขันบ่ออกตัวนี้มันออกตัวใหม่รถเลข
คัน
ขันมันบ่ออกตัวนี้มันออกตัวใหม่รถเลขมันเปลี่ยนจังซี่ล่ะ
ก็แล้วแต่มันล่ะเนาะแม่ก็บ่รู้จักบ่ออกตัวนี้มันก็ออกตัวใหม่คือว่า อัน ผู้ลางคนก็ซื้อ เก้าห้าหก
อืม เก้าห้าหกมาแต่ไสโอ้ผู้ฝันเก้า
เออ
เนาะห้าหกมาใส่หัน
ว่า ว่ามีผู้เฒ่ามากินน้ำผู้หนึ่งเขาว่าเขาว่า
โอ้ ครับครับครับ
ผู้ลางคนก็ซื้อ หก ห้า เอะสองแหม
หกห้าสอง
เออผู้ลางคนก็ซื้อเก้าห้าสอง
เอาเขียนไว้ในเด้อว่ามีตัวใดแน่กับว่าหลายตัวดอกเลขก็ได้
ซื้อห้าสอง เออ
มีหกห้าเก้าเนาะ แม่นบ่แม่
เก้า ห้าสองแหม
โอ้เก้าห้าเก้าห้าสอง
เออ
แล้วก็หกห้าสอง
เออ เขาซื้อจังซั่นนี่ เขาเจ้าไปเอามาเขาเจ้าเคยถือเขาเจ้าซื้อแล้วเก้าห้าสอง
อืม
ห้าสองนี่แหละเขาเจ้าเน้น
อื
อืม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 
ม
ผู้เพิ่นเคยถือ
ครับผม
ปูมันแค่ถือกน้ำ
แม่นั่นบ่เคยซื้อถือจักเทื่อ
อืม
อืมสิถือกงวดนี่ล่ะคุณยาย
ฮอดบ่ซื้อ
โอ้เราบ่ซื้อเราเลยบ่ถือกโอ้ยกันบ่ซื้อถือกข่อยก็อุกอังคือกันแล้วเว้ย
โอ้
เนาะ
ฝันว่าแม่ชีมาบอกสามตัวก็บ่ซื้อ
ถือกบ่ฮะนี่
ถือก็บอกเขาเขาก็ถือ
โอ้
บ่ซื้อคือถือกสนะคุณยาย
อืม บ่แม่นหมายถึงว่าเลขถือกอยู่ อืม
บอกผู้อื่นถือแต่
โอ้
อืม
แม่บ่ซื้อเด้
ครับผม
อืม
แม่บ่เสียเจ้าของ
อืม
ฝัน
อืมเอ้า
อัน เปียงฝันจังที่เปียงจัง อยากได้เถอะคนมันบ่ มันบ่แม่นผู้ออกเลขออกเบอร์ ฝันซื่อๆ
มันเปลี่ยนสิแม่ผู้เฒ่าฝันมักสิฝันแม่น ผู้เฒ่าฝันน่ะผู้เฒ่าอายุเก้าสิบห้าปีแล้วเนี่ย ฝันนี่มันมักสิแม่นอีกแนวหนึ่งแม่กินเจ เออจะ
สิเป็นจังซั่นบ่
เออเจ้ากินเจคันฝันมันมักสิแม่น ก็เลยมาทายถ้ำให้ไป
ก็
เอฟ ซี เบิง
เออ
อ่า เอฟ ซี เอาไปเป็นแนวทางบ่แม่นว่าให้ไปโดดสาก
ก็ ก็บ่อันนั้นจักเที่ยนี่ล่ะเนาะก็บ่ฝันเกี่ยวเลขเกี่ยวเบอร์นี่ล่ะเนาะ
ครับผม
เฮาก็ไม่เกี่ยว
อืม
เออ
งวดนี้ก็สิให้มันเข้าเป็นงวดที่สาม
เออสาธุให้ลูกเต้าถูกแน่เด้อ
ตัว สา
สาธุ
ธุ
เออให้ถูกทุกผู้ทุกคนให้ได้เงินแสนแน่เด้
<laughs>
ส
อ
สาธุ
าธุครับคุณยาย สาธุ
แม่ก็บ่เกี่ยวบ่ของอิหยังดอกว่าแต่ลูกเต้ามี
อ่า
ครับ
อ่าคันคันที่กะที่นั่นอยุ่นละหมากผู้เขียววะ
โอ้ยก็เคี่ยวหมากตลอด
โอ้นั่นนั่นนั่นที่ซื้อหมากผู้มาฝาก
เออ โอ้ย แม่บ่ว่าดอกลูกเอ้ย
อ่า
แม่ได้เคี่ยวอยู่
อืม
เพิ่นทานอยู่
อืม
ห้าศูนย์ศูนย์คือบ่เขียน
พอได้ซื้อเคี่ยวอยู่ดอก
อืม ห้าศูนย์เขียนไว้นำในเด้อห้าศูนย์น่ะ
ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สองตัวนี่เป็นจังได
บ่ออกแล้วอย่าไปเขียนหลายตัวปานนั้นศูนย์เขียนห้าศูนย์อย่างเดียวนี่
เนาะ ห้าศูนย์บ่
ห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่
อืม
อืม
เงินหาร้อยที่เขาไปซื้อใส่
เออนี่ล่ะ
นั่นล่ะเอา
เอามันก็บ่หลายตัวดอกเนาะแม่
อุ้ยหลายตัว
เออ
บอกตัวเดียวจังเลขสิบนั่นก็ใครแน่
เอออันนี้ที่มาตีเอาของที่มันก็หลายตัวคือบ้านละอ่าบ้านเลขที่บ้านก็เขียนเรียบร้อยเนาะ
อันมาบอกจังว่าสองคนก็บ่ซื้อ
อืม
ผู้นี้ก็มาบอกซื้อศูนย์หนึ่งศูนย์ผู้นี้ก็มาบอกอีกซื้อหนึ่งศูนย์
อืม ครับ
ก็บ่ซื้อก็บ่บอกผู้อื่นผู้อื่นก็ซื้อบ่ทัน
อืม ครับ
บอกสองมื้อ
ครับ
เขามาบอกสองมื้อเลขจังออกเด้
โอ
มื้อที่สาม้เลขจัง
บอกก็บอกก้อนหวยออกสองมือ
เออ
อืม
จังออก
ครับ
เออ เขาก็สิ้นบ่มีเนาะ
ครับสิ้นบ่มีสิ้นบ่มีวาสนาไผมัน
เขาก็ลืมไป เออ
เฮ็ดบุญไว้บ่คือกันคนเฮา
เออ
เอาซั่นตัวเนาะแม่เนาะ
เออเท่านั้นตัวลูก
ลูกเต้าสิกวนซ้ำนี่เด้บัดนี้เด้อสิเมีย
เนี่ยตัวลูก
ครับ
ไปดีเนี่ยหอดรอดฟ้าเนี่ยถึงเด้
คร
อ
ครั
บผมเอา
พา
ับ
ขอบคุณคุณ
กันถือ
ขอบคุณ
ยายหลายๆครับ
เลขทุกผู้
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ทุกคนเด้อ
ครับผมครับ
มีอายุมั่นขวัญยืนทุกคน
ครับ
อันนี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับก็เป็นคำเว้าคำจาอ่าความฝันจากคุณยายเฒ่าฝันแม่นอ่าซึ่งคุณยายก็เข้ามาสองงวดแล้วตั้งแต่ฝันนี่นะครับก็คืองวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกห้านี่คุณยายก็ฝันอีกนะครับแต่บ่ฝันเป็นโตบ่ฝันเป็นตัวเลขตัวเบอร์นะครับแต่ว่าฝันว่าอ่ามีคนมากินข้าวกินน้ำในเฮียนในซ่านนี่หลายนะครับซื้อไส้งัวมาต้มกินกันวันซั่นเออในส่วนของอ่าราคาของไส้งัวคุณยายก็บอกว่าห้าร้อยว่าซั่นพากันซื้อมาห้าร้อยอ่าก็สิเป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้าหรือใดก็พินิจพิจารณากันเอาเองครับอ่าบ้านเลขที่คุณยายก็คือบ้านเลขที่ห้าสิบสองอ่า ในส่วนของหมู่นะครับหมู่หกนะครับกันที่ร่วมกันก็คือห้าสองหกหรือหกห้าสองอีหยังนี่ก็ว่ากันไปครับ เอฟ ซี ครับ อ่าในส่วนของอายุคุณยายก็คือเก้าสิบห้า นี่ครับถามให้โดยละเอียดแล้วเด้อครับพี่น้องครับ เอาก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งเป็นแนวทางนะครับทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางในส่วนความฝันอ่า ผู้ใดก็ฝันเบิดทุกคนนะครับแต่ผู้ใดสิฝันแม่นบ่แม่นในส่วนคุณยายนี่เราก็สันเจมายี่สิบห้าปีแล้ว อ่าคันเราได้ฝันเข้าโลดแต่ว่าเราก็บ่แม่นว่าสิฝันซุงวดครับพี่น้องมีงวดฝันงวดบ่ก็ปนเปกันไป ซึ่งงวดนี้ก็เป็นอีกงวดนึงที่คุณยายฝันแต่ว่าฝันบ่เป็นตัวเลขฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี ก็ลองเอาไปตีกันเบิ่งนะครับหมายถึงว่าตีความฝันเด้อครับพินิจพิจารณาเบิ่งอ่ามีความคิดเห็นวางใดอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาครับเห็นเป็นตัวใด อ่าถือว่าแบ่งปันแนวทางกันนะครับผู้ใดเคยฝันจังซี่แล้วมันเป็นตัวใดนะครับที่ตีเป็นจังไดแล้วแต่ผู้ใดที่จับเอาไปวิเคราะห์กันเบิ่ง นะครับชอบก็จัดขัดกะผ่าน นะครับตั้งช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับพี่น้อง เลขผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานฉะนั้นแล้วก็ถือผิดเป็นเรื่องธรรมดา คุณยายเคยถือสองงวดนะครับแอดก็เลยมาตามงวดที่สามให้ ฉะนั้นแล้วถือผิดก็อย่าว่ากันเด้อครับ อืม อาสำหรับคลิปนี้ก็สิขออนุญาตจบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้นะครับฝากต้อนพ่อพี่น้อง อ่าด้วยตัวเลขชุดนี้นะครับหวังว่าคือจะเป็นแนวทางให้พ่อพี่น้องได้บ่น้อยก็หลาย อ่าฉะนั้นแล้วก็ สำหรับงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกห้าก็ให้โชคดีมีชัยสู้ขู่สู้คนครับ อ่าโชคหมานกันสู้ขู่สู้คนเด้อครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะโชคลาภ เออ โดยเฉพาะงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกห้านี่ เออก็ให้โชคหมานสุขู่สุคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับมีความคืบหน้าอย่างไรกันติดตามฝากต้อนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าอ่าขอบคุณหลายๆครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ